สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ท่านกำลังรับชมช่องนายดินทรัพย์สิงห์ทองนะครับวันนี้ก็มาดูคูโบต้าครับ สามหกนะครับ คานคานแม่งยงโยครับ โอ้เสียงท่อโหด คนขับในหน้าตาคุ้นๆนะ โอ้ โอ้แห้งเลยวะ คนขับหน้าตาคุ้นๆครับ แบบนี้ไม่ต้องมีที่ถ่วงล้อยากครับ ก็มีตัวถ่วงเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ต้องมีอ่าเวียดครับไม่ต้องมีเวียดถ่วงล้อครับ โอ้ เอ๊ะ โอ้ครับ อู้เยอะอู้เยอะ เฮ้ ใส่ นี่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 โอ๊ต โอ้ โอ้ เกียรติพร้อมในปลาไหลน้ำตัวนี้ คนขับหน้าตาคุ้นๆนะครับ เอ๊ เอ๊รุ่นนี้ไม่ต้องมีเบียดถ่วงล้อยากครับรุ่นนี้นั่นได้อีกแล้วครับ โอ้ โอ้ปล่อยปล่อยปล่อยอันนี้ อ่าก็ทำการเอา รถไถนะครับรถไถขุดสระนะครับ นี่เอารถไถขุดสระนะครับตอนนี้นะครับ อุ้ย อัพไอขายขี่นาประเทศชาตินะเนาะ <laughs> ขับด้วยเสียอาร์ตนะครับ อาร์ตเอ วี ครับขับด้วยอาร์ตเอ วี เอาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้แรงนะครับคันนี้เสียงท่อเลย อันนี้ซื้อมือสองมานะครับ ซื้อมือสองมา โอ้ ดูครับเด็กน้อยเต้นใส่เสียงท่อครับ <laughs> รุ่นนี้ รุ่นนี้เบียดถ่วงไม่ต้องเอานะครับเบียดถ่วงไม่ต้องนะครับไม่จำเป็นเลย โอ้มีลูกลูกมันหลายตัวนี้ ป้าลูกทีเดียนบักหลายมูนี่หนูหูดเลยนี่นี่หูดลูดก็หินเลยนี่ ตัวไหนปล่อยตัวนี้ไปเกี่ยวต้ม โอ้เสียงท่อโคตรโหดเลยครับ โอ้เสียงท่อสุดจัดครับเสียงท่อ เสียงท่อสุดจัดเลย โอ้ได้อีกแล้วครับแม่มข้อขาดเลย คว้าไปไหนละคว้ามันน่ะ
เอาตัวใหญ่เอาคันใหม่ๆมา บุกนะวะ
ว้ายพุ่นไปบุกก้อนโคโลเคเลียนะเจ้าของเป็นไงเอ้ยว่าอยากพาก มันตรงเองตรงเองนี่มันก้อนไงมันแข็ง โอ้ปลาไหลไหลดีป่ะ ปลาไหลไหลครับ โอ้เสียงท่ออย่างโหดครับ นี่เป็นรถเสียอาร์ตนะ รถเสียอาร์ตครับแมงยงอยู่
บดินมามาลุยตม
ใส่
แต่บดินบ่มาลุยตม
ว้าย รถทางบกตัวนั้นน่ะ นั่นนั่นโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต เอาไปตั้งแต่โอ๊ตน้อยๆนั่น น้อยๆเห็นไหม เอาไปปล่อย โอ้เสียงท่อไหมพี่น้อง ว่ารถไถฟอร์ด เสียงท่อว่ารถไถฟอร์ด ลงไถอีกนะ ลงไถอีกมันอยู่ใต้ล่างอยู่บางไหลลงไถอีก เอาไถลงอีก โอ้ยข้อขาดเลย มาหาแนวกินเลี้ยงมานะเสียอาร์ตมา เสียอาร์ตมาหาแนวกินเลี้ยงมานะหาปลาไหลต้มมานะ มีที่หาปลาไหลเล่าเอารถไถมาเอาเลยครับ รุ่นนี้ไม่ต้องมีเบียดท่วงล้อยาครับรุ่นนี้นะครับ แต่คนขับกับปลาไปร้อยสามสิบโลแล้วครับ <laughs> โอ้ปลาไหลหน่อยหลายดีว่ะ
วิ่งมา
ไอ้กับว่าเขายังว่าไทยนะ <laughs> ไถหาปลาไหลครับ ลงทุนบ่พี่น้อง อยู่หัวผุ่นบ่มีบ่ อยู่หัวผุ่นมีวะหัวผุ่นไหม หัวผุ่นมันมีหลายวะหัวผุ่น
ไปไกลหลายหัวหยาหลาย
เฮ้ นั่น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 เห็นบ่นั่นต้น มันพ่นขึ้น
ถามทำไมถามไม่จับ
หลายอยู่ดิตัวน้อยหลายแม่มันอยู่เลิกๆขุนแม่มัน
ได้แล้วตัวนึงอยู่ตื้นๆนั่นแล้ว
เฮ้ พูดอ่ะ พุ่นพุ่นตัวหนึ่งพุ่นตัวหนึ่งเป็นเป็นพุ่น
นั่นกำลังขึ้นมาอยู่นั่นบ่ได้เห็นนั่น
ใส่
กำลังหางตั้งก้นตัวนั่นเห็นตั้งหางนั่นนั่นเอาเสียมก้นเอาน่ะ
โอ้ มาแม่เพิ่นเสียม
มันใส่มันยำลง
บ่บ่มันเสียมคน ไปถือข้อเท่าไหร่
ตายตาย
มาใส่ลูกพี่
มาแต่ไปเบิ่งงานให้สู้ละ
ตัดแล้วหรอวะ
ฮะ
มันตัดแล้วหรอ
นี่ตัวนึงตัวใหญ่
บอยบ้านน้องกรุง
โอ้หัวตัวใหญ่เลยนี่
ไปเบิ่งบ้านน้องกรุงกันเขาเจ้าอันอู้ น้าตัวพูดอ่ะ เออมันอยู่เลิกๆพูดอ่ะ ไถลงไปอีก งานนี้เสียลงทุนขนาดครับ ไถหน้าหาปลาไหลครับ ปั่นสาหาปลาไหล เนี่ยมันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยบักหลายพอตมมันเลิก
มันเป็นหัวที่มี
นี่นี่นี่ นี่ลูกนี่ลูกมันน่ะ เนี่ย
หลายคน
นี่ตัวน้อยๆเห็นไหม
เฮ้ยจับมันตัวน้อยๆเหรอ
นี่ตัวนึงตัวน้อยอ่ะ
เพี่ย
นี่
โอ้ลูกหลาย
เลียดมาแล้วเงี้ยนี่ โอ้ยมันเกิดไปใส่แน่เหรอนี่ไหมนี่ไหมนี่ก้อนนี่ไหม
หาเบิ้งหาเบิ้ง
เฮ้ย ตัวมันนะครับ
นี่ตัวหนึ่ง เนี่ยเพี่ยสองตัวพุ่น
นี่ตัวนึงนั่นนั่นนั่นออกมานี่
หลายคน
นี่
ตัวไหนตัวนี้
ก็มาถือตัวลงมา
โอ้ย เอาไปหูดซะดิลูดพูดลูดพูด
ถือเอาละตัวนึง
มันเอามาได้ เราปล่อยครับตัวเล็กเราปล่อยครับ หลายแต่ลูกลูกหลายครับ
ย้อนลงไปเป็นร้อยตัว
อืม รุ่นนี้ไม่ต้องมีเบียดนะครับไม่ต้องมีเบียดถ่วงล้อนะครับเสียอัด เสียงท่อนี่กระหึ่มนะครับกระเตระเฮบเลยนะครับ โอ้ ปลาไหลเยอะมาก ปลาไหลเยอะมากครับ ลูกปลาไหลนะ เยอะ อันนี้ซื้อมือสองมานะครับสภาพดีมากเลย อยู่กับช้าได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะ อันนี้นะครับ อ้าวมากันไปไรงัวนี่ ครับ
มันตื่นมันอยู่ทางโน้น
อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ใครได้เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนายดินทรัพย์สิงห์ทองด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม